สวัสดีครับผมตอนนี้ผมยืนอยู่สวนช่องนนทรีเฟสแรกนะครับผม ซึ่งเฟสนี้ก็เปิด นานแล้วนะประมาณเกือบ3 ปีนะมั้งทุกคนนะครับผม นี่ภาพบรรยากาศล่าสุดครับจุดนี้ถ้าเป็นช่วงตอนกลางคืนที่ผมมาถ่ายนะเราจะไม่เห็นดอกไม้แจ่มๆแบบนี้นะครับผมแต่เรามาดูช่วงเวลาตอนกลางวันนะครับจะสวยมากเลยทุกคนดู นี่แต่ไม่รู้นะว่าเป็นดอกไม้อะไรนะครับผมแต่สวยจริง ภาพบรรยากาศสุดอลังการนะครับผมมุมตึกมุมเมืองนะครับ ผม เดี๋ยววันนี้ผมจะเดินจากจุดนี้จากเฟสแรกนะครับผมไปยังเฟสที่3นะ ไปทุกคนเดินไปเลยนะครับผม ซึ่งเฟสที่3นะครับผมก็เป็นเฟสล่าสุดเฟสใหม่นะซึ่งเริ่มจาก ถนนนาราธิวาสราชนครินทร์ซอยที่7นะครับผมจนไปถึง ถนนจันทร์นะครับเราไปดูกันแต่ว่าผมจะไม่เดินไปถึงถนนจันทร์นะ นี่แหละจะเดินไปสุดตรง สถานี BRT ข้างหน้านี้ทุกคน มาดูกัน นี่ทุกคนจุดนี้ เต็มไปด้วยต้นไม้นะครับผม ก็จะมีผู้คน มี นี่ครับผม เขาพา น่าจะพาลูกมาเที่ยวนะครับ จุดนี้สวยเลยทุกคนดู เต็มไปด้วยต้นไม้ต้นดอกไม้นะครับผม ไปเดี๋ยวเดินไปดูกัน จุดนี้จะเป็นสถานี BRT สาทรนะครับ สวยเลยทุกคนแจ่มเลยเพราะว่าช่วงนี้มันฝนตกบ่อยเนาะ มันก็เลยทำให้ ต้นดอกไม้ แบบสวยแบบนี้เลยนะครับ ว้าว นะครับดูน้ำ น่าจะเป็นน้ำแบบฝนตก แล้วมัน หนุนขึ้นมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่า มันก็ดีนะน้ำใหม่ทุกคนน้ำเก่ามันก็ไหลไปแล้ว นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ เราจะเห็นเจ้าหน้าที่เข้ามาทำความสะอาดนู่นทุกคน สวยเลย ทางเดินลงนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยก็จะแบบ คดเคี้ยวนะครับผม ชึบ ป่ะทุกคนเดินกันต่อนะครับ โอ้โหบอกเลยว่าดูต้นไม้สวยสวยจริง ก็ไม่แปลกนะครับผมเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่คอยรักษาความสะอาดนะครับผม มีเจ้าหน้าที่คอยแบบเป็นคนสวนนะครับ ร่มรื่นจริงๆทุกคนสวยมาก อลังการจริงๆครับ ถ้าเป็นช่วงเวลา 4-5 โมงนี่เหมาะเลยทุกคนถ้าใครจะมา ถ่ายรูปนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่เขาเปิดใหม่ๆเขาจะมีการเปิดไฟนะ เปิดไฟช่วงนั้นสวยมากๆเลยนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ผมไม่แน่ใจ ว่าเขาเปิดไหมเพราะว่าผมมาหลายครั้งแล้ว ปีนี้นะ ช่วงหน้าฝนหรือเปล่าอาจจะเป็นเพราะช่วงหน้าฝนหรือเปล่าที่เขาไม่เปิดนะครับผม ก็จะมี กล้องวงจรปิดนะครับผมนี่ แล้วก็จุดนี้ เป็นจุดข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ตรงข้ามเซเว่น นี่คือต้นหว้า ถ้าเป็นบ้านผมเรียกต้นหว้านะครับผมใช่หรือเปล่าเนี่ย แต่เหมือนนะเพราะว่าต้นหว้านี่มันจะมีหลายสายพันธุ์มากๆทุกคน ซึ่ง ลูกมันสามารถกินได้นะครับผม ครับบรรยากาศ อันนี้คือต้นอะไรนะครับผมทางประเทศไทยเรียกว่าต้นอะไร ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผม ถ้าบ้านผมน่าจะเป็นต้นบอนหรือเปล่า นะ สวยเลย ทุกคนข้างหน้านั้นคือ สวนช่องนนทรีเฟส3นะครับผมเขาเรียกว่าสวนปะ ไม่น่าจะใช่สวนนะมันจะเป็นแบบเขาปรับปรุงคลองอ่ะเป็นเฟส3นะครับผม ต่อจากสวนช่องนนทรีเฟสแรกนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าช่วงนี้นะครับผมเขาจะปรับปรุงคลองใน กรุงเทพเนี่ยคือแบบ เยอะมากๆนะ บางคลองบางช่วงเขาก็แบบปรับปรุงเสร็จแล้วนะครับผมอย่าง บางจุดของคลอง โอ่งอ่างทุกคนจะสวยมาก แล้วก็คลองแสนแสบก็มีการปรับปรุงอีกนะครับผม จุดนี้เราสามารถเดินเข้าไปได้นะครับผมแล้วก็เจ้าหน้าที่เขามีการติดตั้งรั้ว เป็นบางจุดแล้วนะครับ พอทำเสร็จแล้วเราก็สามารถมาเดินได้นะครับผมเป็นจุด เป็นพื้นที่สาธารณะเนาะใครก็สามารถมาเดินได้นะครับผม จุดนี้จะสังเกตว่าเขาจะติดตั้งแผ่น คอนกรีตนะครับผม โอ้สวยเลยทุกคนดูต้นไม้สิ ทุกคนถนนเลนนี้นะครับผมถนนเลนเนี้ยเป็นถนนของ รถ BRT นะครับผม รถบัสด่วนพิเศษนั่นเองนะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันเหมือนกันกับเฟสแรกนะครับผมอันเนี้ยรั้วเนี่ย สวยเลย เฟส3นะครับผมเขาเริ่มทำ ตั้งแต่บริเวณ ถนนนาราธิวาสราชนครินทร์ซอย7นะครับผมไปถึง ถนนจันทร์ ก็ถือว่าไกลอยู่นะครับ หันไปฝั่งนี้ เห็นมุมเมืองสวย สวยเลยล่ะ ทางเดินริมคลองจุดนี้ไม่แน่ใจว่าอนาคตเขาให้ จักรยานมาปั่นได้ไหมนะครับผมเดี๋ยวรอดูกัน ถ้าทำเสร็จจะเป็นยังไงแต่ว่า ความกว้างนะครับผมน่าจะประมาณเมตร 50หรือว่าเมตร20อะไรประมาณนี้แหละทุกคนนะไม่ค่อยกว้างมาก นี่ทุกคนรถ BRT นะครับผม ไปแล้ว บริเวณข้างหน้านี้ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรนะครับผมเขาขึ้นโครงไว้ หรือว่าเป็นจุด พักผ่อนปะหรือยังไงเดี๋ยวมาดูกันในอนาคตนะครับผม สองฝั่งเลยครับ น่าจะเป็นจุดนั่งพักผ่อนไหมหรือว่าเป็นอาคารของเจ้าหน้าที่หรือเปล่า แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาอาจจะแบบว่ามาประจำอยู่ณจุดนี้ หรืออะไรยังไงเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับผม เนี่ย ขึ้นโครงแล้วทุกคน ไม่แน่ใจว่า จะทำเป็น หลังคาหรือเปล่านะ โอ้โหอ๋อ หรือว่าเขาจะทำเป็นแบบหลังคาเป็นผ้าแบบนั้นแต่คนเขามาติดตั้งนะนั่น เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามา รอดูกันว่าเขาจะทำเป็นอย่างไรนะครับผม ว่าจุดนี้มันจะเป็นอะไร ว่ามันจะสวยขนาดไหนหรือว่าเขาแค่เอาผ้ามาแบบ มาติดตั้งใส่ตะขอมันมีตะขอเขาทำไว้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมพาทุกคนมาเดินดูคลองช่องนนทรี คลองช่องนนทรีเฟส3นะครับผมก็ถือว่า จะทำเสร็จแล้วล่ะนะครับผม ข้างหน้านี้ก็จะเป็นสถานี BRT นะครับ โอเคทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ